คนทุกคน ตึกเจริญ แดด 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 วิ่งผ่าแดดมา เข้ามาที่ร่มกันแล้วจ้า ก็คือในแทมโพลีน ที่ขนมที่เหลือมาจากที่เรียน กกน เฮ้ย เห็น กกน ทุกคนเห็น กกน เราแล้ว ไม่เอาอะ ตอนต้นขาหนาวเราเต้นเพลงเลย โอเค โอเคไหม เพื่อนเราที่ชื่อว่าเค้กไม่ไปโรงเรียนอะ แตมบอกว่าไม่รู้ว่าเค้กเป็นไร แต่ว่าเมย่าบอกว่าเค้กเจ็บหัวหรือเปล่า แม่ว่าเค้กเจ็บหัว แต่ว่าเราก็ไม่รู้นะว่าเพื่อนเราที่ชื่อว่าเค้กเป็นอะไร โอ้ แล้ววันเนี้ยเค้กโชคร้ายมากเลย เพราะครูอะใจดีมาก ได้เรียนน้อยเดียวเอง เรียนแบบอยู่กับครูนุ่น ครูนุ่นก็ให้เล่น เรียนแป๊บเดียวครูนุ่นก็ให้เล่น พอเรียน พอแปรงฟัน แล้วก็ทำสมาธิเสร็จใช่ไหม เราก็ได้เรียนกับครูเพชร ครูโรงเรียนเรานะ ครูเพชร แล้วครูเพชรให้ทำใบงาน ทำใบงานเสร็จก็เล่น เล่นแล้วก็เก็บกระเป๋า แบบเนี้ยโคตรดีเลยอะ เฮ้ย โชคร้ายมากเลย โชคร้ายมากเลยอะ เพื่อนเราที่ชื่อเค้กอะ เราสูง 126 เด้อ น้ำหนัก 17 17 18 นี่แหละ เราเป็นแผลตรงจมูก ทุกคนไม่เห็นหรอก ที่โรงเรียนอยู่ดีมันก็ไปตุ่ม อยากเห็นเรากระโดดไหม อยากเห็นเรากระโดดใช่ไหม คนอยากเห็นเรากระโดดใช่ไหม เดี๋ยวเราพากระโดด การ์ตูนพากระโดด <laughs> ว่าน้ำมันจะบังหน่อย มาบังนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ ห้ามด่าเรา มาเก็บขนมก่อน ทำพอนี้ เรากระโดดขึ้นก็ต้อง ติดตามให้หน่อย ได้ไหม ติดตามให้หน่อย โอเค